มาพบสุเมธซาวด์นะครับ วันนี้ติดตั้งจอ แอนดรอย เจ็ด นิ้วพร้อมกล้องหน้าหลังบันทึกอัดวน นะครับ ติดตั้งลำโพงเดิมนะครับ มีแค่ประตูหน้าดูที่หน้าจอก่อนนะครับ ติดตั้งแข็งแรงแน่นหนานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหน้ากากทำเพิ่มนะครับ ตัดไม้หุ้มหนังนะครับ เข้ารูปนะครับ ทีนี้มาดูกล้องนะครับ กล้องหน้า นะครับ กล้องหน้าติดด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงกระจกมองหลังนะครับ ส่องไปด้านหน้า ทีนี้เรามาดู แอปนะครับ เข้าไปที่แอปของกล้องนะครับ นี่นะครับกล้องหน้า มีวันเวลา มีสถานะการอัดนะครับ แล้วแต่ที่หน้าจอนะครับ ดูกล้องหน้ากล้องหลัง ลูกเล่นเหมือนโทรศัพท์เลยนะครับ มุมกล้องชัดนะครับ หน้าหลัง โอเคครับ ดูหนังฟังเพลงได้ ช่องเดิม จอเจ็ดนิ้วเข้าช่องเดิมพอดีนะครับ ถ้าจอเก้านิ้วสิบนิ้วก็ต้องเปลี่ยนชุดหน้ากาก โอเคครับ เดี๋ยวคลิปจะยาว คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ